สวัสดีครับวันนี้โปรวิวมาเที่ยว Harborland ครับ จ่ายตังก่อนผูกบัตร
ลูกค้าสแกนสายข้อมือเชิญด้านนี้เลยค่ะ ผู้ปกครองสองท่านน้องหนึ่งท่านนะคะ
จ้ะ
คุณลูกค้าจะเล่นได้ถึงบ่ายโมงห้าสิบหกนาทีนะคะ ถ้าเล่นเกินเวลามีค่าต่อเวลาครั้งที่หนึ่งนะคะ
บ่ายโมงสามสิบเจ็ดนาที
โอ้วันนี้เล่นกันสนุกเลย ครับวันนี้มาเที่ยวไหน
Harborland
เที่ยว Harborland ไป ไปเลยไปเลย Harborland ที่ไหนนะโพ
เซ็นทรัลเวสเกต
เซ็นทรัลเวสเกตโอ้โหอลังการมากเลยครับ อลังการมากเลยครับน้องๆวันนี้ พักผ่อนหนึ่งวัน โอ้โหนี่ไง ไปสไลเดอร์ก่อนเลยนี่
ไปไหนอันไหน
นี่สไลเดอร์กันเลย
ไปเลย
ฮะ เอาก็เล่นทีขึ้นไปเลยนู่นขึ้นนู่นก่อนไปเร็ว นู่นโอ้สไลเดอร์อย่างสูงเลยขึ้นไปเลย
ไปอันนี้
ฮะ เอาขึ้นไปเลยเล่นไปเลยไม่ต้องนั่นไป
ไป
เต็มที่ไปเลยนี่ โอ้โห โอ้ Harborland อย่างอลังการ เอ้า ไปนู่นแล้ว เอา
โอ้ย
จัดสไลเดอร์ด้วยเนี่ย
ไหนอันไหนแล้วมันขึ้นทางไหนแล้ว
นี่ไงไปนู่น กล้าเล่นป่ะ โอ้ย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  ชน ชนเลยชนเลย
ไปเลยนะ
ไป จุบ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 
เล่นเลยนะ
เล่นเลย
อันนี้เร็ว
อะไรช้า
ฮะ ไหนมันเร็วเหมือนกันอะ
มือเกาะไหล่กลางขาโน้มตัวไปด้านหน้านะคะ
เดินขาตรงๆเออ จู้ ไปแล้วจู้ สุดยอดไหมเสียวป่ะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ฮะ
เอาอีกเอาอีก
ไปอีกเหรอ
เอาอีกเอาอีก
เอาอันไหนไปทางนู้นบ้าง
อันนี้ล่ะอันนี้ล่ะ
มาทางนี้บ้าง
ขึ้นทางไหนทีนี้
แล้วอันไหนอ่ะ
อืม อันไหนก็ได้ไป
ก็ต้องอ้อมไปขึ้นนู้น
ต้องขึ้นทางโน้นอีก
ขึ้นทางนี้ก็ได้นี่
อ๋อ นู่นไงไปทางนี้ก็ได้
เอาคุณหนิงทำอะไร
มาดิ นี่หนิงกลัว
อืม
ไปไหนดี
นี่ไปนี้ไปไหน
อันนี้ขึ้นตัวไหนวะนะ
นี่ไปทางนี้
อันนี้
น้องๆมาเลยน้องๆ Harborland เซ็นทรัลเวสเกต อย่างเท่
มันสูง
นะ
มันสูงมากเลย
ใช่นั้นอันไหน
เนี่ย
กล้าปะ
อันที่จะไปสูงปะ
กล้าปะเอาก็อันเดิมไง
ฮะ
ก็อันเดิมไง
อ้าวเหรอ
ใช่
เอาเออก็อันเดิมเลย
ก็อันเดิมที่โผล่มานี่ไง
อันเดิมไหม
อันเดิม
ใช่ไหม ไปอันนั้นไหม
อืม
อันนั้นน่ะ
ไปเลยเล่นอะไรก็ได้ เล่น อันนี้ไม่เอาอ่ะ อันนั้นสูงเหรอ
อันไหน
กล้าปะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้
ระวังลูกระวัง เบาๆลูกเบาๆค่อยๆลากค่อยๆลาก เหนื่อยไหมกระโดดหนึ่งสองสาม
โอ้เล่นกันอย่างสนุกสนานนี่ไง
อันไหนดีอันนี้นะ
อันนี้เล็กเลยอ่ะขึ้นไปเลย
เล่นเล่นแล้ว
วันนั้นเตี้ยมากเลย มาแล้วพี่โพมาแล้วพี่โพมาแล้ว พี่โพมาแล้วครับลงมาแล้ว โอ้มันช้ามากเลย
อืม
เขาบอกแล้วว่าอันใหญ่นู่น
อันไหนอันใหญ่
อันสูงไง
พ่อไม่เล่นบ้างเลยอ่ะ
โอ้ยก็ขี้เกียจขึ้นลงไปเลย แล้วโบก็เล่นอยู่คนเดียวก็เหมือนกันนี่นี่นี่อันสูงนี่
อันนี้ไหม เอ้ย
นี่นี่นี่
ขอเล่นอันนี้ก่อนอันกลมนี่ก่อน
อย่าลุกขึ้นบอกว่าอย่าลุกขึ้นมันจะคว่ำหน้าให้มันลง นั่นก่อนเข้าใจไหม นี่นี่มันจะคว่ำหน้ามันลงมาไวนี่มันเล่นนี้ดิ
อ้าวทำไมสั่งทุกอย่างเลยเนี่ย
เอาสั่งยังไงอีกก็เล่นเล่นนี่นี่กล้าป่ะ ฮะ
พ่อก็ไปเล่นเป็นเพื่อนดิ
ทำไมล่ะ คนเดียวก็ได้เลยเนี่ย โอ้มาแล้วเครื่องเล่นหลากหลายเลยวันนี้ เป็นไงบ้าง
ไม่เร็วเลย ช้า
ส่วนไปปีนอันนั้นนี่กล้าปีนป่ะนะน้องผู้หญิงก็ปีนอยู่
ไปปีนเขาดูนี่ไป